ลูกค้ายังงงๆอยู่เลย เอ้า
ใคร ใคร
เปิดหีบสมบัติ มันไม่ยอมมาเนี่ย เอ้า
แม่กูเองอะ สปาเป็นแล้ว
เหลืออันสุดท้ายนะคะ ที่จะลุ้นเงินรางวัลเราได้16เหรียญแล้วนะ เราเข้ามาหาเงินใน True Wallet กันนะคะ สามารถหาเงินได้ถึง 20 บาทถึงหรือนะมากกว่านั้นนะ มาแนะนำอันนี้ไม่เสียเงินนะคะ แล้วก็เราสามารถเล่นได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องมีตังใน Wallet ก็ได้นะ วิธีการเล่นนะคะ ก็เข้ามาตรงนี้นะ เดี๋ยว ภารกิจล่าสมบัตินะคะ เข้ามาที่หน้าแรกหน้าหลักนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ ไว้จะวงให้ดูนะ ก็เข้ามาเล่นได้จะเป็นภารกิจให้เราทำนะของ True Wallet นะ โดยการเริ่มล่าสมบัติโดยการเปิดทีมนะคะ วิธีการเล่น
หรอ
นะคะ ก็เข้ามาวิธีการเล่นเราสามารถกดชวนเพื่อนนะคะ
แต่กูพอเล่น
แล้วให้เพื่อนตอบกลับนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ
ไม่ให้คอเล่น
แล้วก็ให้เพื่อนโอนเงินมาให้เราบาทหนึ่ง ถ้าเรากดร่วมแคมเปญปุ๊บ True Money จะโอนให้เราบาทหนึ่งนะคะ
ไอคอเล่นออน
แล้วเราก็ กดช่วยเพื่อนนะคะ เราก็จะได้รับกุญแจ1ดอกด้วย เพื่อนก็จะได้รับกุญแจ1ดอกด้วยนะคะ เราสามารถช่วยเพื่อนได้1คนนะคะ วิธีการเล่นก็คือเริ่มล่าสมบัติเราได้กุญแจดอกหนึ่งแล้วก่อนที่ อันแรกนะคะ ตอนนี้เล่นได้เปิดหีบที่3นะคะ อันแรกเขาจะให้เราเล่นฟรี1ดอกนะคะ อันที่2ให้กดชวนเพื่อนนะ ตอนนี้ลูกค้าก็ชวนเพื่อนได้อยู่2คนแล้วนะคะ ก็จะเปิดเป็นหีบที่3นะ รายละเอียดของรางวัลนะคะ ก็จะมีตั๋วหนัง เหรียญทอง50เหรียญ10บาท3บาทนะคะ หรือว่าไม่มีโครงกระดูกไม่เจอไม่มีรางวัลเลยนะคะ เอาลองเริ่มล่ากันเลยเนาะ ของนี้มันต้องลองค่ะ ถ้า ก็เลื่อนรถมานะคะ ว่าเราจะเปิดอันไหนนะ เลื่อนยังไงเอ่ย มันก็ไปอ้าวเราได้5เหรียญนะคะ เปิดหีบสมบัติได้5เหรียญนะ ทีนี้มันมีบอกแวบๆนะคะว่า 20 บาท 20 เหรียญแลกได้ 20 บาทนะคะ ถ้าเราเปิดถึงด่านที่ 5 เราสามารถลุ้นรับ ทองคำ10 บาทนะคะ ตอนนี้ก็เหรียญหมดแล้ว ตอนนี้จำนวนเงินเหรียญก็ได้ 13 เหรียญนะคะ แลกเป็นเงินได้ไหมเอ่ย เมื่อสะสมครบ 20 เหรียญสามารถแลกเข้า True Wallet ได้ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้นะ แล้วก็ลิงก์โหลดของ True Money ไว้นะคะ เข้ามาเล่นได้กันนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มี ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้นะคะ สามารถโหลดได้นะ แล้วก็กดเข้าชวนเพื่อนเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ
อืม อืม ว่าอะไรดี อะไร
เมื่อเข้ามากดชวนเพื่อนหรือว่ากดมาให้เพื่อนช่วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนส่งลิงก์มาทาง LINE เนี่ย เราก็กดตอบรับนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีแอปอยู่แล้ว ก็กดปุ่มเข้าร่วมแคมเปญได้นะคะ มันก็บอกว่าพอเรากดร่วมแคมเปญแล้วให้ มันก็บอกว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะคะ จริงๆมันให้ใส่ เขาบอกคุณจะได้รับเงิน1 บาทจาก True Money โอนกลับไปให้เพื่อนเลยนะคะ ก็โอนกลับไปที่เพื่อนนะคะ เราก็ตรวจสอบ หมายเลขบัญชีนะ ยืนยันการโอนค่ะ เมื่อเราโอนเงินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดู ก็ปิดนะคะ
โอ้ยช่วยด้วย
โอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะคะ ตกลง เราก็จะได้กุญแจมาอีก1ดอกในการเปิดนะคะ
ดีนะที่หนาคอนมันพลิ้ว
แล้วเราลองมาเริ่มเล่นกันเลย อันนี้คือเราช่วยเพื่อนแล้วเราก็ได้กุญแจอีก1ดอกนะคะ
โทษทีพอดีนะคอนมันพลิ้ว
เป็นเลเวล4 นะ รางวัลก็อย่างที่บอกนะคะ จะมี
แม่มา
ตั๋วหนัง เหรียญ50นะคะ เหรียญ10 บาท3 5 บาท 3 บาทนะคะ แล้วแต่เราจะได้นะ แต่ตรงเลื่อนลงเนี่ย
ใคร
ลูกค้ายังงงๆอยู่เลย เอ้า
ใคร ใคร
วันที่สมบัติ มันไม่ยอมมาเนี่ย เอ้า
แม่กูเอง ปลาเป็นแล้ว
เหลืออันสุดท้ายนะคะ ที่จะลุ้นเงินรางวัลเราได้ 16 เหรียญแล้วนะ เมื่อลูกค้าเหมือนเห็นกินนี้แวบๆนะ แต่ลูกค้าไปเปิดให้มันไม่ได้ไม่เสียเงินอะไรนะคะ เราสามารถร่วมเล่นได้นะ ตอนนี้ลูกค้ามีอยู่ 16 เหรียญละ ก็เหลือประมาณอีก 4 เหรียญนะ เดี๋ยวมาลุ้นๆกับลูกค้ากันดูนะคะว่า